สำหรับผู้ที่เกิดลัคนาพฤษภ เดือนนี้ท่านอยู่ภายใต้พลังของดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวที่ยังคงโคจรส่งพลังบวกอย่างต่อเนื่อง ทั้งในเรื่องของความสุข ความรัก และการเงิน ซึ่งส่งผลให้หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของท่านดำเนินไปอย่างราบรื่น เรียบง่าย และเต็มไปด้วยความรู้สึกอุ่นใจ ท่านอาจพบว่าตนเองมีโอกาสดีในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์กับผู้คนรอบตัว โดยเฉพาะคนที่ท่านไว้วางใจ หรือผู้ใหญ่ที่พร้อมจะให้การสนับสนุน อาจมีใครบางคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ หรือเปิดโอกาสบางอย่างให้โดยไม่คาดคิด ในด้านการงาน ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ทำงานประจำ ผู้ประกอบธุรกิจ หรือฟรีแลนซ์ ต่างก็มีแนวโน้มที่จะได้รับงานที่มั่นคง ได้รับความไว้วางใจจากคนรอบข้าง หรือได้ดูแลโปรเจกต์ที่มีความสำคัญมากขึ้น หากท่านกำลังมองหางานใหม่ ช่วงเวลานี้ก็เป็นจังหวะที่ดีเช่นกัน เพราะมีเกณฑ์จะได้รับงานที่ตรงกับความสามารถ และตอบโจทย์ความมั่นคงในระยะยาว การเงินในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี รายรับสม่ำเสมอ ท่านสามารถบริหารจัดการได้อย่างไม่ติดขัด แต่ก็มีข้อควรระวังเล็กน้อย เกี่ยวกับการใช้จ่ายตามใจ โดยเฉพาะในเรื่องของความสวยงาม ของแต่งบ้าน หรือกิจกรรมที่ให้ความสุขระยะสั้น ซึ่งอาจทำให้ค่าใช้จ่ายเกินตัวโดยไม่รู้ตัว ในเรื่องของความรัก หากท่านมีคู่ ความสัมพันธ์จะเป็นไปอย่างอบอุ่น เข้าใจกัน และให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ส่วนท่านที่ยังโสด มีโอกาสได้พบเจอผู้ที่มีความมั่นคง มีเสถียรภาพในชีวิต และอาจเป็นคนที่ทำให้ท่านรู้สึกปลอดภัยและไว้วางใจได้ สำหรับโชคลาภ ท่านมีเกณฑ์ได้รับผลประโยชน์จากผู้ใหญ่ หรือจากเรื่องที่เกี่ยวข้องกับบ้าน และอสังหาริมทรัพย์ เช่น การซื้อขายที่ราบรื่น หรือข่าวดีเกี่ยวกับทรัพย์สินที่ถือครองอยู่ ด้านสุขภาพ ควรใส่ใจเรื่องระบบทางเดินอาหาร อาการแน่นท้องหรือเจ็บคอเล็กๆน้อยๆ อาจเกิดขึ้นจากความเครียดสะสม หรือการรับประทานอาหารไม่เป็นเวลา ส่วนเรื่องของบริวาร ทรัพย์สิน และบ้านเรือน ท่านจะได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากคนรอบตัว บริวารให้ความเคารพ พร้อมช่วยเหลือ หรืออาจมีจังหวะดีๆในการปรับปรุงบ้าน หรือเปลี่ยนแปลงเรื่องทรัพย์สินให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น อย่างไรก็ตามสิ่งที่พึงระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้คือ การใช้จ่ายที่เกิดจากอารมณ์ หรือความอยากชั่ววูบ ท่านควรรักษาสมดุลระหว่างความพอใจในปัจจุบัน และการวางแผนเพื่ออนาคต ด้วยนิสัยที่มั่นคงและรอบคอบตามฉบับของชาวพฤษภ ท่านจะสามารถประคองสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างสง่างาม และมั่นใจในทุกก้าวย่าง
บุหงาเป็นเพียงผู้เล่าเรื่องที่สร้างขึ้นจาก เอ ไอ นะคะ คำทำนายดวงเป็นแบบดวงโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงผู้ใด อาจตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ขอให้รับเอาพลังงานดีๆไปใช้ และตั้งรับทำความดี ระมัดระวังในส่วนที่ให้สังเกต แต่หากคุณอยากรู้ดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก พร้อมคำแนะนำตรงจุด สามารถดูช่องทางติดต่อในช่องคำอธิบายด้านล่างคลิป เพื่อดูดวงแบบส่วนตัวเฉพาะตามวันเดือนปีเกิดของแต่ละคน รักษาใจให้สดใส แล้วดวงจะสดใส แล้วเรามาวางแผนชีวิตให้มั่นคงและปังไปด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ